สวัสดีครับ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคน มื้อนี้บ่าวโบ้โซล่า สຽงแคนลาวพี่น้อง เริ่มต้นเดินทางเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อยู่ทางด่วนกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันตก จะมุ่งหน้าไปทางกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันออก ไปทางบางปะอินเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโบ้อยู่ที่นี่พี่น้อง แยกวัดสะดุดท่านผู้ชม ก่อนหน้าบ่าวโบ้ได้รีวิวเนาะพี่น้อง รีวิวช่วงที่อยู่ถนนบางนาตราด แต่ว่ามื้อนี้บ่าวโบ้สิพาท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศจากด่านเก็บเงินตรงนี้นะพี่น้องเนาะ ตรงด่านบางแก้ว หรือว่าแยกวัดสะดุดตรงนี้ มุ่งหน้าไปบางปะอินครับท่านผู้ชมครับ จะออกไปทางวังน้อยนะครับ บ่าวโบ้ก็เลยเอาภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ถนนเส้นนี้นะพี่น้องเนาะ ตัดมาจากถนนกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันตก เชื่อมต่อมา ถ้ามาจากบางนาตราดก็สามารถเลี้ยวเข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะ ตรงแยกวัดสะดุด หรือว่าตรงห้างเมกะบางนา ถ้าจะมุ่งหน้ามาทางนี้ไปทางชลบุรีก็ไปได้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นทางชลบุรีสายใหม่ ตัดออกทางแยกที่จะไปพระราม 9 เนาะพี่น้องเนาะ ไปถนนทางด่วนหมายเลข 7 ไปทางพุ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ระยองพุ้นแล้ว จันทบุรี ไปหาดพัทยา ทางออกหมายเลข 8 ท่านผู้ชม จะไปทางด่วนหมายเลข 7 สายใหม่ชลบุรี ท่านผู้ชม ออกถนนศรีนครินทร์ได้ สุวรรณภูมิ หรือจะไปพระโขนง ลาดกระบัง ท่านผู้ชม ออกทางหมายเลข 8 เด้อพี่น้องเด้อ นี่เลยจะสังเกตเห็นป้ายบอกทางพี่น้องชัดเจนพี่น้อง รับรองว่าบ่หลงแน่นอนพี่น้องเด้อ ถ้าเพื่อนๆ FC ที่อยู่ฝั่งลาวเข้ามาท่านผู้ชม กะบ่ต้องตกใจเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าประเทศไทยเพิ่นมีเรื่องราวของการให้ข้อมูลชัดเจนเนาะพี่น้อง เรื่องราวของเส้นทาง หมายเลขโทรศัพท์ชัดเจน ทางออกหมายเลข 8 ท่านผู้ชม จะตัดไปถนนหมายเลข 7 ทางด่วนที่จะมุ่งหน้าไปชลบุรี พัทยาพุ้นแล้วพี่น้อง ออกไปพุ้นแล้ว จันทบุรี ระยอง เป็นทางด่วนที่เพิ่นตัดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าสุดยอดเลยทีเดียว ด้านหน้าของบ่าวโบ้ท่านผู้ชม เป็นถนนตัดมาเนาะพี่น้องเนาะ สะพานข้าม เป็นถนนที่ตัดมาจากชลบุรีสายใหม่ นี่เลยท่านผู้ชม ถนนเชื่อมต่อกันได้หลายทุกแจทุกมุมของเมืองไทย สุดยอดอีหลีพี่น้อง ถนนเมืองไทย โอ้โห ตั้งหลายเลนพี่น้องเอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด ฝั่งนั้นอีก 2 เลน 12 เลนพี่น้อง ช่วงนี้ แยกข้างหน้า 1.2 กิโลเมตร รามอินทรา บางปะอิน ท่านผู้ชมเบิ่งติล่ะ ป้ายบอกทางทุกๆ 50 เมตรของถนน รับรองว่าบ่มีหลงแน่นอนพี่น้อง บ่มีหลงแน่นอน เพิ่นกะมีช่องอัตโนมัติท่านผู้ชม เป็นช่อง M4 ที่สามารถรถวิ่งผ่านได้แล้วจ่ายทีหลังท่านผู้ชม โดยผ่านแอปของทางเว็บไซต์ของ M4 ท่านผู้ชม ความสะดวกสบายถือว่าสุดยอดเมืองไทย นี่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สังเกตเห็นบ่ ป้ายบอกทางพี่น้อง รามอินทรา ลำลูกกา บางปะอิน ชิดซ้ายรามคำแหง เสรีไทย โห ก็ถือว่าตื่นตาตื่นใจตรงป้ายบอกทางนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้โห มีช่องจ่ายเงินสด ช่องอัตโนมัติ Easy Pass M Pass ท่านผู้ชม โอ้โห ถือว่ารถบ่มีติดพี่น้อง ช่วงนี้ แต่ก่อนรถรอถ่าที่เพิ่นต่อแถวเพื่อจะจ่ายเงินเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้รถติด หรือว่าการจราจรสะสมหนาแน่น เดี๋ยวนี้เพิ่นมีช่อง M4 ผ่านอัตโนมัติเนาะพี่น้องเนาะ ผ่านก่อนจ่ายเงินทีหลังได้ท่านผู้ชม รถที่ไม่ลงทะเบียนห้ามผ่าน ท่านผู้ชมบ่ต้องตกใจเลยพี่น้อง หรือว่า FC ที่อยู่ฝั่งลาวเข้ามาแล้ว เพิ่นมีป้ายบอกทางคำเตือนว่า ห้ามรถไม่ลงทะเบียนผ่าน เราบ่ต้องตกใจพี่น้อง เฮาขับเข้าไปเลย แล้วกะไปจ่ายทีหลังได้เนาะพี่น้องเนาะ ทางเว็บไซต์ของ M4 ก่อนที่เฮาผ่านเพิ่นก็สามารถให้ระยะเวลาเฮาจ่าย 7 มื้อพี่น้อง 7 มื้อ ถ้าเกินนั้นเพิ่นสิมีการปรับเนาะพี่น้องเนาะ การปรับ หลังจากที่ผ่านแล้ว 2 ชั่วโมง เฮาสามารถโหลดผ่านได้ทางเว็บไซต์ จ่ายเงินสดได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห พี่น้อง มื้อนี้คือจั่งท้องฟ้าคือจั่งฝนสิตกนี่พี่น้องเอ้ย นั่น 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 บ่าวโบ้ก็ตื่นตาตื่นใจพี่น้องเอ้ย นำป้ายบอกทางรามอินทรา ลำลูกกา ป้ายใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยท่านผู้ชม รับรองบ่มีหลง บ่มีหลง บอกให้เลยบ่มีหลงแน่นอน ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นั่นน่ะ เป็นรางรถไฟฟ้า น่าจะเป็นสายแอร์พอร์ตลิงก์นะท่านผู้ชม บ่าวโบ้ก็บ่แน่ใจเด้อ ต้องขอโทษขออภัยในบางข้อมูล ถ้าท่านใดที่มีข้อมูลก็สามารถบอกบ่าวโบ้ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งท่านผู้ชม โอ้โห ทางออกหมายเลข 6 304 มีนบุรี 304 หลักสี่ ท่านผู้ชม ลำลูกกา หมายเลข 9 บางปะอิน ตรงไป มีป้ายบอกทางชัดเจนท่านผู้ชม ที่จอดรถฉุกเฉินกรมทางหลวง 1586 มอเตอร์เวย์ 1586 กด 7 ตำรวจทางหลวง 1193 ท่านผู้ชม เบิ่งเอาติแหละ ถ้ามาท่านใดที่อยากฮู้ข้อมูลเรื่องเส้นทางก็สามารถโทรไปได้เนาะพี่น้องเนาะ ทางสายด่วนสายตรงเพิ่นก็มีแจ้งให้ชัดเจน ลำลูกกาตรงไป ตอนนี้ก็เริ่มมีสายฝนนะพี่น้อง โปรยปรายลงมาแล้ว เฮาก็ไปต่อเนาะพี่น้อง ไปต่อ บ่าวโบ้ก็สิเอาภาพบรรยากาศ พยายามเนาะพี่น้อง พยายามที่จะเก็บเอาภาพบรรยากาศหลายๆ มุมให้ทุกท่านเบิ่ง ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตก ขอบคุณทุกท่านเด้อที่มีน้ำใจเข้ามารับชมบ่าวโบ้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณทุกท่านคนไทยที่มีน้ำใจพี่น้อง เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาแสดงความคิดเห็นให้บ่าวโบ้โดยเป็นข้อความที่สุภาพเนาะพี่น้องเนาะ บางข้อความใดที่บ่สร้างสรรค์ บ่าวโบ้ก็บ่อยากขออนุญาตตอบเด้อพี่น้อง โอ้โห ทางรถไฟฟ้าพี่น้องเอ้ย ซึ่งตัวบ่าวโบ้ก็บ่ฮู้ข้อมูล มี FC หลายๆ ท่านเพิ่นก็มาแสดงข้อมูลหรือว่าข้อความที่ถูกต้องในเรื่องราวของถนนเมืองไทย ให้บ่าวโบ้ได้เรียนรู้ ให้บ่าวโบ้ได้ฮู้จัก เพราะว่าบ่าวโบ้ก็สนใจในถนนเมืองไทยเนาะพี่น้อง บ้านบ่าวโบ้บ่มี มาเห็นแล้วก็มีความประทับใจหลายๆ ถนนเมืองไทยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นั่นป้ายบอกทางหมายเลข 9 ลำลูกกา นครนายก บางปะอิน ตรงไปซ้ายมือบ่าวโบ้ ตอนนี้ถือว่าท้องฟ้าก็เริ่มมืดลงมาแล้วพี่น้อง ความยาวของถนนเส้นนี้ท่านผู้ชม ถนนกาญจนาภิเษกหมายเลข 9 วงแหวนฝั่งตะวันออก ที่บ่าวโบ้เคยผ่านมา บ่าวโบ้นับได้นะครับ เอาเฉพาะถนนกาญจนาหมายเลข 9 ฝั่งตะวันออกนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ ก็เป็นระยะทางที่ 63 กิโลเมตรครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือเปล่า เพราะว่าตอนที่บ่าวโบ้ขับรถเข้ามา บ่าวโบ้ก็ตั้งเข็มไมล์ท่านผู้ชม เข็มไมล์แล้วก็วัดระยะดูว่ามันเป็นระยะทางกี่กิโลเมตรท่านผู้ชมครับ บ่าวโบ้ก็สะดุดตาท่านผู้ชมกับป้ายบอกทางนะครับ ทุกๆ 50 เมตร สะดุดตาหลายๆ ท่านผู้ชม กับป้ายบอกทางทุกๆ 50 เมตรท่านผู้ชม ทางออกหมายเลข 5 ถนนพระราม 9 เอกมัย ดาวคะนองท่านผู้ชมครับ ลำลูกกา บางปะอินตรงไปครับผม อีก 1.5 กิโลเมตร เขตห้ามเปลี่ยนช่องจราจรท่านผู้ชม โอ้โห ถือว่าถนนเส้นนี้บางท่านเขาก็เรียกว่าถนนวงแหวนนะฮะ วงแหวนรอบนอกนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ ถนนสายนี้ก็เป็นถนนสายสำคัญมากเลยนะฮะ สำหรับเส้นทางเชื่อมต่อเป็นแนววงแหวนรอบตัวเมืองกรุงเทพมหานคร และคาบเกี่ยวไปอีกหลายๆ จังหวัดท่านผู้ชมครับ ບ່າວໂບ້ຄິดว่าความสำคัญของมันก็ถือว่ามีหลายนะพี่น้อง เพราะว่าลดระยะทางที่ไปแออัดอยู่ในตัวเมืองเนาะพี่น้อง ที่ผ่านกรุงเทพมหานคร ตัดไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของชลบุรีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแหล่งเศรษฐกิจ รถ 10 ล้อก็แวะวิ่งหลายพี่น้อง เมื่อมีเส้นทางเส้นนี้ ບ່າວໂບ້ຄິดว่าเป็นเส้นทางที่สะดวกสบายพี่น้อง รถรางก็ถือว่าเลือกใช้เส้นทางเส้นนี้หลายพี่น้อง โอ้ มื้อหนึ่งจักแสนๆ คันบ่ฮู้ดูพี่น้องเนี่ย ท่านใดมีข้อมูลก็บอกບ່າວໂບ້แหน่เด้อพี่น้อง เส้นที่ผ่าใจกลางเมือง ບ່າວໂບ້ก็เห็นแถวออกมาทางดินแดงเด้อพี่น้องเด้อ โผล่ทางดินแดง นวนคร มาทะลุบางปะอินพี้แหละพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเป็นเขตห้ามเปลี่ยนช่องจราจร เฮาก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เส้นทึบเพิ่นก็ขีดไว้ชัดเจนว่าเป็นเส้นช่องที่ห้ามเปลี่ยนช่องจราจรเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวฮอดจุดที่เพิ่นสามารถให้เปลี่ยนช่องจราจรได้ เฮาจึงค่อยเปลี่ยน เพราะว่ามีกล้องที่เพิ่นไว้บันทึกภาพตลอด 24 ชั่วโมงเลยท่านผู้ชมครับ อ้าว รถคันนี้เพิ่นคือสิเปลี่ยนช่องจราจรเนาะ รถ 10 ล้อคันนี้ เพราะว่าเป็นเขตห้ามเปลี่ยนช่องจราจรเนาะ สำหรับตัวບ່າວໂບ້เองก็ยังปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด อ้าว เลยจุดที่เพิ่นห้ามแล้วพี่น้อง จุดนี้เป็นขีดๆ พี่น้อง ก็ถือว่าสามารถเปลี่ยนช่องจราจรได้ หรือว่าแซงได้นั่นเองพี่น้อง เมื่อกี้นี้เป็นเส้นทึบ ก็เป็นช่องที่บ่สามารถ ห้ามเนาะพี่น้อง ห้ามเปลี่ยนช่องจราจรนั่นเอง ด้านขวามือบ่าวโบ้ก็ยังมีการก่อสร้างอีกพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง ประเทศไทยก่อสร้างอย่างไม่หยุดยั้ง โอ้โห ท่านผู้ชม เหลียวเบิ่งมุมติล่ะ ถนนถือว่าสะอาดพี่น้องเอ้ย สะอาด เป็นถนนเรียบร้อยพี่น้อง มีช่องจราจรของไผของมันชัดเจน หลังจากก่อนหน้าที่บ่าวโบ้ได้เข้าไปในทางด่วนใจกลางกรุงเทพมหานคร พาท่านผู้ชมไปทางด่วนแจ้งวัฒนะ เบิ่งสะพานเนาะพี่น้องเนาะ สะพานพระราม 9 สะพานภูมิพล 1 ภูมิพล 2 มื้อนี้บ่าวโบ้ออกมาทางถนนวงแหวนรอบเมืองท่านผู้ชม กาญจนาภิเษกฝั่งตะวันออก ถนนหมายเลข 9 นั่นเอง มุ่งหน้าไปทางบางปะอินท่านผู้ชม ออกวังน้อย เพราะว่ามื้อนี้บ่าวโบ้สิไปทางอีสานเด้อพี่น้อง บ่าวโบ้ก็เลยรีวิวถนนเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงที่แยกวัสดุนะท่านผู้ชมนะฮะ หรือว่าทางด่วนบางแก้วเชื่อมต่อมาจากถนนหมายเลข 9 ฝั่งตะวันตกมาฝั่งตะวันออก โอ้ย ดีใจหลายๆ พี่น้อง ได้เห็นป้ายบอกทางพี่น้อง ชัดเจนแบบตื่นตาตื่นใจนะพี่น้อง พุ้นเมื่อกี้ โอ้โห เงินสด บัตรอัตโนมัติ Easy Pass M Pass M4 ห้ามรถไม่ลงทะเบียนผ่านท่านผู้ชม รถบ่าวโบ้ก็ลงทะเบียนเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่เพิ่นก็บ่ได้ห้ามเด้ล่ะ ก็เข้าไปได้เลยล่ะพี่น้อง เพิ่นอาจจะเฮ็ดป้ายแบบเฮ็ดให้คนสับสนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้ารถบ่ได้ลงทะเบียน เพิ่นก็สามารถแล่นเข้าได้เด้พี่น้อง แล้วเพิ่นก็สามารถโหลดแอปจ่ายทีหลังภายใน 7 มื้อได้พี่น้องเอ๋ย ทางเว็บไซต์ M4 ท่านผู้ชม โอ้โห เบิ่งติล่ะพี่น้อง นี่คือทางด่วนนะท่านผู้ชม ทางด่วนรอบเมืองกรุงเทพมหานคร จะเป็นถนนที่แบบชั้นเดียวท่านผู้ชม เมื่อวานนี้บ่าวโบ้เข้าไปทางด่วนกรุงเทพมหานคร เป็นทางด่วนสองชั้นสามชั้นเลยท่านผู้ชม มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่งอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้อง โอ้โห ก็ตื่นตาตื่นใจแหละพี่น้อง เบิ่งยามใดก็บ่เบื่อเนาะพี่น้องเนาะ ฝากทักทาย FC ที่อยู่ทางฝั่งลาวนำเด้อพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้บ่าวโบ้บันทึกภาพ หรือว่าเก็บเอาภาพบรรยากาศของถนนเมืองไทย ทางด่วนเนาะพี่น้องเนาะ ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เพราะว่าบางท่านก็เคยเบิ่งแต่ในทีวี เคยเบิ่งแต่ในตามสื่อเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวโบ้ได้มาเห็นพี่น้อง ได้มาสัมผัสกับตาตัวเอง จึงสามารถเว้าได้เต็มปากว่า นี่คือถนนเมืองไทยพี่น้อง สุดยอดอลังการพี่น้อง ถือว่าเจริญอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เจริญเมืองไทย ได้เห็นก็จึงกล้าเว้าให้พี่น้องได้ฮับฮู้นำบ่าวโบ้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวโบ้ก็ถ่ายทอดให้เพื่อนๆ FC ทางฝั่งลาวได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่ยังบ่ทันเคยมา บ่าวโบ้ก็ขอเป็นอีกสื่อหนึ่งกระบอกเสียงให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ภาพบรรยากาศของถนนเมืองไทยมื้อนี้ เวลานี้ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 30 เนาะพี่น้องเนาะ เป็นวันที่ 30 สิงหานะท่านผู้ชม ถ้าบ่าวโบ้บ่ลืมนะ 2565 บางปะอินตรงไป 305 รังสิต นครนายก ถนนกาญจนาภิเษกหมายเลข 9 ท่านผู้ชม ระยะทางเกือบๆ 6.3 กิโลเมตร จะมีด่านเก็บเงินสองด่านท่านผู้ชม เป็นด่านทับช้างกับด่านธัญบุรีท่านผู้ชม นี่เลยทางออก 3A รังสิต นครนายก สามารถไปนครนายกได้เด้อพี่น้องเด้อ 3214 คลองหลวง บางปะอินตรงไป ชัดเจนพี่น้อง ป้ายบอกทาง นอกจากป้ายบอกทางแล้ว ประเทศไทยเพิ่นยังมีแอปหนึ่งนะพี่น้องเนาะ แอปนำทางคือแอป GPS นั่นเองครับท่านผู้ชมครับ ป้ายบอกทาง 120 กิโลเมตร ห้ามเกินท่านผู้ชม ห้ามเกินครับ ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์นะ ทุกคอมเมนต์ที่บ่าวโบ้นั้นอ่านทุกคอมเมนต์เลยท่านผู้ชมครับ มีคอมเมนต์ที่แนะนำให้บ่าวโบ้ปรับปรุง ดีใจมากเลยท่านผู้ชม คอมเมนต์ที่ติชมนะท่านผู้ชม ให้บ่าวโบ้แก้ไข มีคอมเมนต์ต่อว่าก็มีนิดๆหน่อยๆครับท่านผู้ชมครับ บ่าวโบ้ก็จะเอาคำสบประมาทเหล่านั้นมาแก้ไขนะฮะท่านผู้ชมนะครับ เพื่อให้ตัวเองได้ทำคลิปขึ้นมาดีๆนะฮะ บ่าวโบ้ไม่ใช่มืออาชีพนะฮะท่านผู้ชม ในการทำคลิปวิดีโอนะครับ บ่าวโบ้ก็ไม่มีทุนที่จะไปลงทุนในการเสริมเติมแต่งภาพให้ดูดีเหมือนยูทูบเบอร์ที่เขาดังๆนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ บ่าวโบ้ไม่ได้ทำยูทูบเป็นอาชีพนะฮะ บ่าวโบ้ก็อยากมีทุกๆท่านเป็นเพื่อนนะฮะ เป็นพี่นะฮะ FC ที่น่ารักเข้ามาให้กำลังใจ บ่าวโบ้ก็ดีใจนะครับ มีเพื่อนร่วมตลอดเส้นทางนะฮะ บ่าวโบ้ได้ทำคลิปก็เพื่ออยากให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านได้เห็นความเคลื่อนไหวของบ่าวโบ้ที่อยู่ในเมืองไทยนะฮะ ก็เพราะว่าทุกๆท่านที่ยังไม่ได้มาเมืองไทยก็น่าจะคิดไปต่างๆนานานะครับ ว่าเมืองไทยไม่ดีอย่างโน้นไม่ดีอย่างนี้นะครับ บ่าวโบ้ก็อาศัยสื่อโซเชียลนะครับ ในการถ่ายทอดนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ฝั่งลาวได้เห็นนะฮะ คลิปวิดีโอที่บ่าวโบ้ได้ไป พื้นที่ไหนที่บ่าวโบ้ได้ไปนะครับ ก็ทุกท่านก็จะได้มีความไว้วางใจว่าลูกหลานของท่านนะครับ มาอยู่เมืองไทยไม่ได้ลำบากแน่นอนครับ ไม่ได้โดนกดขี่ข่มเหงอย่างแน่นอน เว้นเสียแต่ทุกท่านไหนที่เข้ามาแล้วไม่มีความหวังดีต่อบ้านเมืองไทยนะฮะ เข้ามาเอารัดเอาเปรียบนะครับ เข้ามาเสาะแสวงหาผลประโยชน์ นั่นคือบุคคลที่ไม่หวังดี ก็จะได้รับโทษนะครับ ตามระเบียบกฎหมายบ้านเมืองของประเทศไทยแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ สิระบายออกมาแนวใดเนาะพี่น้อง ความตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ถึงบ่าวโบ้จะมาอยู่เมืองไทยโดนนานนะพี่น้อง แต่บางมุมบางพื้นที่บ่าวโบ้ก็ยังบ่ทันเห็นเนาะพี่น้องเนาะ หรือบ่าวโบ้เห็นแล้ว แต่อาจจะมีท่านอื่นที่ยังบ่ทันเคยเห็น บ่าวโบ้ก็เลยอยากให้ทุกท่านที่ยังบ่ทันเคยเห็น ได้เห็นมุมนั้นนำบ่าวโบ้เนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันแปลกตาสำหรับคนที่บ่เคยเห็น ตื่นตาขนาดไหนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าฟ้าวตำหนิบ่าวโบ้เด้อพี่น้องเด้อ ถนนวงแหวนรอบนอกอาจจะไม่แปลกตาเท่ากับถนนทางด่วนในใจกลางกรุงเทพนะฮะท่านผู้ชม เพราะว่ามีตึกสูงใหญ่นะครับ แต่ถนนเส้นนี้คล้ายๆ หรือดูมองออกไปสองข้างทาง จะเป็นท้องทุ่งมากกว่านะฮะ จะเป็นป่าหรือว่าทุ่งนาครับท่านผู้ชมครับ ถนนหมายเลข 1 นะฮะท่านผู้ชมนะครับ ออกไปทางภาคเหนือนะครับ ท่านใดที่จะไปนครสวรรค์ สิงห์บุรีนะฮะ นู่นเลยครับ หรือว่าเชียงใหม่เชียงรายนะครับ ออกไปทางถนนหมายเลข 1 นะครับ มุ่งหน้าผ่านนครสวรรค์นะครับ ทางช่องด้านซ้ายนะท่านผู้ชม หมายทางออก 1A นะฮะ บางบัวทองอยุธยานะครับ บ่าวโบ้ก็จะตรงไปนะครับ วังน้อยนะครับ วังน้อยสระบุรีนะครับ ทางออก 1B นะครับ ก็เป็นถนนเส้นเดียวกันครับท่านผู้ชมครับ แต่เลี้ยวไปทางคนละฟากฝั่งนะฮะ นี่คือถนนนะครับ ช่วงสิ้นสุดนะครับ สิ้นสุดของกาญจนาภิเษกหมายเลข 9 ฝั่งตะวันตก ระยะทาง 63 กิโลเมตรครับท่านผู้ชม จะผ่านด่านเก็บเงินทับช้าง และก็ผ่านด่านเก็บเงินธัญบุรีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้บ่าวโบ้อยู่บางปะอินครับท่านผู้ชม คุ้นๆ หูนะครับ คือเคยได้ยินว่ามีพระราชวังนะครับ บางปะอินนะฮะ ไม่รู้ว่าข้อมูลถูกหรือเปล่านะครับ บ่าวโบ้ก็เดินทางมานะครับ จนสุดเส้นทางนะฮะ กาญจนาภิเษกหมายเลข 9 ตอนนี้ขึ้นสะพานบนลงทางด่วนหมายเลข เอ้ย ทางหมายเลข 1 ครับท่านผู้ชมครับ พหลโยธินครับ ขอโทษขออภัยนะครับ บ่าวโบ้ก็จะรีวิวให้ท่านผู้ชมรับชมนะฮะ สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ บ่าวโบ้ก็ต้องขอโทษขออภัยในบางข้อมูลนะครับ หรือว่าคำพูดที่ไม่ถูกต้อง ที่ไม่สุภาพนะครับ ก่อนจากนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดเป็นกำลังใจให้บ่าวโบ้นะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของบ่าวโบ้นะครับ โฆษณาก็อยากให้ทุกท่านมีน้ำใจนะครับ ไม่กดเลื่อนผ่านบ่าวโบ้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ บ่าวโบ้ก็จะลาไปด้วยภาพบรรยากาศนะฮะ ถนนพหลโยธินหมายเลข 1 มุ่งหน้าไปทางสระบุรีนะฮะท่านผู้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเด้อพี่น้อง ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ